ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แก๊งคริปโตนะผมตานะครับ วันนี้นะฮะมารีวิวเหรียญเหรียญหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญต้นน้ำนะสำหรับใครที่คิดจะเข้าแหละหาเงินแบบช่วงนี้เป็นช่วงที่เกม NFT กำลังตกใช่ปะแล้วคราวนี้คนอ่ะส่วนใหญ่จะเลือกกำเงินไว้ใช่ไหมแล้วก็เราไม่รู้ว่าจะไปลงทุน ที่ไหนดีนะครับ ส่วนมากก็ถือเงินไว้อยู่นะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เพราะว่าเหรียญเนี่ยกำลังจะมาเปิดตัว เหรียญนี้กำลังจะเปิดตัวแล้วก็เปิด presale ก็คือ ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อช่วงแรกๆเนี่ยจะได้ราคาต้นน้ำเลยนะครับ แล้วก็เวลาเหรียญมูเนี่ยก็จะได้กำไรหลายเท่านะ ซึ่งข้อมูลของเหรียญอันนี้นะครับ มันอาจจะไม่ครบถ้วนทั้งหมดนะ เพราะว่า ผมอะได้ใช้เป็นแปลภาษา แต่มันคล้ายๆ Google Translate นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นของคนเยอรมันนะครับ มาจากเยอรมันนะเหรียญเนี่ย แล้วก็เอามาแปลไทยนะครับ มันก็ได้ภาษาไทยนิดหนึ่งนะ แต่ว่าอาจจะได้ไม่สมบูรณ์ 100%นะครับ อันนี้ก็ขอโทษด้วยนะ เหรียญนี้นะครับชื่อว่า UniPlayCoin นะครับ หรือว่าเรียกย่อๆว่า UPC นะ เหรียญ UPC เนี่ยเป็นสกุลเงินดิจิทัลนะครับ ก็เหมือนเหรียญ Bitcoin เนี่ยก็ใช้เล่น BombCrypto ใช่ไหมอ่ะเหรียญนี้ก็เอาไว้ใช้เล่นเกมของเขาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเกมเนี่ยยังไม่ออกมานะครับ หรือก็ยังไม่รู้ว่ามันเล่นเกมอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งความน่าสนใจของเหรียญนี้นะครับ เหรียญเนี่ยจะใช้ได้หลากหลายรูปแบบมาก ทั้ง การซื้อขายธรรมดา แล้วก็เก็งกำไรแล้วก็เอาไว้เล่นเกมนะครับบนแพลตฟอร์มของเขา ซึ่งแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะไม่เสียค่าธรรมเนียมในการธุรกรรม ซึ่งนั่นผมก็น่าจะเดาๆนะ อันนี้คือผมเดานะครับ ผมเดาว่าถ้าเกิดว่าเรามีเหรียญเนี่ยแล้วเราเอาไปเล่นเกมของเขาเนี่ย การทำธุรกรรมข้างในอ่ะจะเสียค่าแก๊สครั้งเดียวก็คือการฝากเข้า แล้วจากนั้นเนี่ยการหมุนเงินในเกมเนี่ยก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมครับ เวลาเราเล่นเกมเสร็จเราก็จะได้เหรียญ UPC มา แล้วเราก็สามารถเอา UPC เนี่ยไปขายได้ มันก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็แอปพลิเคชันในมือถือเนี่ย อันนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันมาหรือยังครับ ต้องรอดูอีกทีตอนเหรียญมานะ แต่ว่าหน้าตาคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ พอเลื่อนลงมานิดนึงนะ ก็จะเห็นคำว่า Pre-sale นะครับ หรือว่าเริ่มขายเนี่ยอีกประมาณ 2 วัน 23 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าวันที่ 15 นะ ที่จะเปิดขายนะครับ โดยรายละเอียดโทเค็นก็จะประมาณนี้นะ มีPresale Supply นะครับ ทั้งหมด กี่ล้านเหรียญวะเนี่ย อันนี้ 1 ล้านเหรียญ 15,000 ล้านเหรียญนะครับ ทั้งหมดนะ 15,000 ล้านเหรียญทั้งหมด โดยที่การแลกเปลี่ยนนะครับ1 Ethereum เนี่ยเท่ากับ 1 ล้าน UPC นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วน roadmap นะครับ เดี๋ยวดู ช่วงแรกก่อนนะครับ ช่วงแรกเนี่ยจะเปิดการขายก่อนนะ เปิดการขายแล้วก็list เหรียญราคาลงใน Coin Market Cap นะครับ ที่เราใช้บ่อยๆนะ อันนี้ก็จะทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็2นะครับ เปิดตัว Collection การจัดอันดับของ NFT นะ อันนี้ก็น่าจะเริ่มใส่เกมขึ้นมาละ แล้วก็ iGaming นะครับ จะใช้ UPC เนี่ยมาใช้ในเกมนะ เพื่อให้ได้พวก reward พวกอะไรในเกมนะครับ จากนั้นก็เริ่มขยายไปเรื่อยๆนะ อันนี้roadmap ที่ผมดูไว้ก็น่าสนใจพอสมควรนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าใครได้ราคาเหรียญต้นน้ำแล้วถือไว้เนี่ย เอาไว้อาจจะไว้เก็งกำไรนะครับ ช่วงระยะสั้นๆ ในการเปิดตัวครั้งแรก หรือว่าอาจจะไว้เก็งกำไรในระยะยาวนะ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ เดี๋ยวผมก็น่าจะซื้อไว้อยู่นะครับ ตอนเหรียญมาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกที แต่ว่าคลิปอะผมไม่รู้ว่าจะได้ลงตอนไหน ถ้าเกิดว่าผมรีบทำผมก็ต้องศึกษาก่อน ต้องศึกษาให้เหรียญนี้ให้ละเอียดก่อนว่าเหรียญเนี่ยมันทำงานกันยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ กว่าที่ผมจะศึกษามาเข้าใจแล้วผมก็มาสอนใช้งานเหรียญพวกเนี้ยผมว่าราคามันอาจจะไปไกลแล้วนะ ซึ่งสำหรับใครที่อยากศึกษาด้วยตัวเองนะครับ อยากศึกษาแล้วก็อยากซื้อเหรียญตัวนี้หาความรู้ในเหรียญนี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตรงนี้ไว้ข้างล่างนะครับ ลิงก์เว็บไซต์เลย เดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่างนะให้คนดูเนี่ย FC ที่อยากศึกษาเหรียญนี้เองนะครับ ไปศึกษาเอานะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิด Presale แล้วเหมือนมันเปิด Presale วันที่ 15 เนาะ แล้วคราวนี้ผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อย อาจจะลงวันที่ 17 18 ไปประมาณนี้ครับ เหรียญเนี่ยก็อาจราคาอาจจะขึ้นนะ ซึ่งมันจะอาจจะทำให้เสียโอกาสนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากศึกษาเองเนาะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ส่วนอันนี้ก็เลื่อนลงมานิดนึงก็จะเจอนะครับว่าอันนี้กรอกอีเมลเราได้นะ ถ้ากรอกอีเมลเราไปนะครับ เขาก็จะส่งข้อมูลต่างๆ เวลามีกิจกรรมอัปเดตอะไรมานะครับก็จะส่งมาในอีเมลนะ ซึ่งสำหรับใครที่อยากกรอกก็ได้ไม่กรอกก็ได้ครับ อันนี้ไม่สำคัญ แล้วก็มี white paper นะฮะ white paper เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษหมดนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะแปลยังไงนะครับ ผมอยากแปลให้มันตรงตัวที่สุดนะ แต่ว่าอันนี้ก็สำหรับใครที่อยากหาความรู้อยากข้อมูลนะ สามารถใช้ Google Translate ในการแปลได้นะครับ ส่วน Tokenomics ก็ดูเอานะครับ มีผมไม่เข้าใจว่า 100 พันล้านนี่มันหมายความว่ายังไง แต่ว่าน่าจะเยอะพอสมควรนะ อันนี้ก็เป็นพวก Presale อะไรก็ดูเอานะครับ ดูเอานะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษยากๆแบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องให้คนดูนะศึกษาเองนะครับ ส่วนเรื่องวิธีการซื้อนะครับ ผมรู้สึกว่าการซื้อเหรียญเนี่ยจะค่อนข้างง่ายนะครับ เหรียญเนี่ยจะยังไม่สามารถ swap ในพวก PooCoin ได้ หรือว่า swap ในแพนเค้กได้นะ อาจจะยังไม่มาแหละ อาจจะยังไม่มาเพราะว่าอันนี้มันเป็น presale เหรียญเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก่อนนะครับ อันนี้ผมต้องบอกกันนะว่าไอ้เหรียญตัวเนี้ยมันมีความคล้ายคลึงกับเกม NFT อย่างหนึ่งเลยนะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเกมมันเปิดตัวเนี่ยมันก็จะให้ presale เหรียญก่อนใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้เกมยังไม่เปิด มันก็เลยยังไม่มีให้ swap ในพวกแพนเค้กหรือว่า PooCoin นะ แต่ว่าวิธีการได้รับเหรียญเนี่ยก็คือการจ่ายเงินก่อนใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เขาก็จะให้กรอกชื่อกรอกนามสกุลก่อน กรอกอีเมลนะฮะ แล้วก็ วิธีการจ่ายเงินเนี่ย อันนี้ก็สามารถเอาบัญชีเอาเลขกระเป๋านะครับของ MetaMask มาใส่ตรงนี้ได้นะ ต้องเป็น chain ของ Ethereum นะครับอย่าลืมนะครับ เอามาใส่ตรงนี้แล้วเราก็จ่ายเงินนะครับ จ่ายเงินอาจจะจ่ายทาง Binance ก็ได้หรือว่าจ่ายทางพร้อมเพย์ก็ได้นะ ซึ่งไอ้ตรงที่ Presale เหรียญตรงเนี้ยผมทำไมบอกว่ามันเหมือนกับเกม NFT นะ เพราะว่าเกม NFT เนี่ยเวลาเกมออกมา เขาก็จะบอกก่อนว่าเขาจะใช้เหรียญอะไรในการเล่นเกมนั้นถูกไหม พอเหรียญเกมนั้นออกมาคนก็จะไปแย่งซื้อกัน เพราะว่าคนรู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อเหรียญตอนนั้นแล้วราคามันจะขึ้นนะครับ ราคามันจะขึ้นช่วงแรก ๆ เลย เราสามารถเก็งกำไรเลยแบบระยะสั้น ๆ ได้พูดเลยว่าเก็งกำไรระยะสั้น ๆ ได้ อาจจะประมาณ นาที 2 นาที หรือว่าอาจจะประมาณ 5 นาทีแรกนะ ราคาเหรียญอาจจะพุ่งครับ เราก็รอขายตอนนั้นได้อะไรประมาณนี้นะครับส่วนเรื่อง ข้อมูลต่างๆนะเดี๋ยวเว็บไซต์เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเว็บไซต์ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ไม่ต่างกับตัวนี้เลยนะครับเนี่ยก็มานิดนึงแล้วก็เรื่อง Presale กดมาก็จะบอกนะครับว่า Presale เนี่ยได้วันไหนอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เลื่อนเลื่อนดูนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกทีนะวันที่เหรียญกำลังจะออกนะครับ เหรียญออกแล้วล่ะเหรียญออกแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าผมทำกำไรกับเหรียญนี้ยังไงนะ แล้วก็ขอย้ำนะคลิปนี้ไม่ใช่คลิปชักชวนการลงทุนนะครับ เพียงแต่เป็นการรีวิวในสไตล์ของผมนะ เพราะว่าผมเนี่ยทำกำไรแล้วก็หาเงินเกี่ยวกับเหรียญคริปโตเนาะหลายคนก็น่าจะรู้แหละว่าถ้าเหรียญต้นน้ำมาช่วงแรกๆยังไงราคามันก็ต้องขึ้นนะ แต่ว่าเหรียญนี้ก็ต้องไปพิจารณากันอีกทีนะครับว่าเหรียญนี้สามารถทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราจะลงทุนอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เราต้องศึกษาถูกไหม ผมก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมจะทำกำไรกับเหรียญนี้นะ ผมก็ต้องศึกษาแล้วผมก็จะลงเหมือนกัน แต่ว่าผมก็อาจจะแบ่งเงินมาลงอยู่นะ อันนี้ผมก็ค่อนข้างสนใจนะครับ เพราะว่าเหรียญเนี่ยจะถูก list ลงใน Coin Market Cap ซึ่งถ้าเกิดว่าถูก list ใน Coin Market Cap เนี่ย มันจะ ดูราคาเหรียญง่ายประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าระบบ swap ในพวก KuCoin หรือว่า Pancake มาก็อาจจะง่าย ง่ายขึ้นในการซื้อขายนะ แต่สำหรับ Presale นะ Presale นี่ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ตามที่ผมบอกไปเลยนะครับ ก็คือว่า เราสามารถซื้อเหรียญ ได้ ซื้อเหรียญได้ในนี้แหละ ในนี้นะครับเนี่ยวิธีการซื้อก็ประมาณนี้นะครับ ในแถวนี้เลยนะ ก็ไปศึกษากันเอาแล้วกันกรอกชื่อกรอกนามสกุลกรอกอีเมลนะครับ แล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยสำหรับเหรียญนี้ก็มาประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะเดี๋ยวผมจะส่งให้ทาง Facebook นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากซื้อเหรียญแล้วก็ยังทำไม่เป็นเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนอีกทีหนึ่งนะวันที่เหรียญถูก list ลงกระดานแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่วันที่ 15 เป๊ะๆนะ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าผมว่างทำคลิปวันไหนนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้แหละ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย แล้วก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปที่ผมซื้อเหรียญนี้ แล้วก็ผมจะทำกำไรกับเหรียญนี้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปเจอกันสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม